โย่ นี่คือสิ่งที่วันแม่งแข็งแรงมากๆ เลย วันแม่งช่วงกูชอบอัพคลิปช่วงกลางคืน โคตรเชื่อเลยครับ ชอบอัพคลิปช่วงกลางคืนนะครับผมเนี่ย ก็สิเข้ามาฟาร์ม Blox Fruits นะครับ ถ้าใครอยากได้ชื่อผมแล้วก็ ไม่บอกครับ ก็ตัดมาตอนที่ผมกำลัง อันนี้ผมปรับภาพหน้าลงนะครับ แหลกครับ แหลกของจริง ผมเล่นไม่ไหว ผมก็โคตรจะแหลกเลยครับ ดูสิ ผลมีอะไรบ้าง ผมจะมาหาผลยางอ่ะ ซึ่งผมก็ใช้ผลยางอยู่ เดี๋ยว นี่ โอ้โห สกิล และนี่คือผลที่ผมอยากได้มากที่สุด ผมเคยสุ่มได้อยู่อีกรหัสหนึ่งนะ เพื่อนกูสติงก็แพ็ครหัสไป ในช่วงนั้นครับ ไม่ใช่อัปเดตวาเลนไทน์ครับ